คุณผู้ชมคะบัดเดี๋ยวนี้มีความนิยมในเรื่องของการใช้งานรถกระบะประเภทขับเคลื่อนสี่ล้อนักขนาดเจ้า บางคนก็ซื้อ สี่คูณสี่ มาเพราะว่าตอบโจทย์ในเรื่องของออปชั่น แต่ว่ายังบ่เกยที่จะได้เอารถไปขับเคลื่อนสี่ล้อไปบนดอยไปวิบากอะอย่างกับเปิ้ลสักอย่างหรือบางท่านซื้อมาก็ยังใช้งานในเรื่องของระบบเกียร์บ่เป็น พบช่างศาลาในวันนี้ก็จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับการใช้งานของระบบเกียร์สำหรับรถขับเคลื่อนสี่ล้อ หรือในตลาดรถเปิ้นฮ้องว่า สี่คูณสี่ เจ้า สวัสดีค่ะเด
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีช่างเดเหมือนเดิม พบกันเหมือนเดิมเนี่ยกับรายการพบช่างศาลาเขาต้องมาที่นี่มาเฮ้อถึงจะเปลี่ยนไผ่กับมาได้นะเพราะอู้ไก่เดละม่วนดีห้ามฝั่งไก่น้องเตอร์เนอะอันนี้บอกแต่แต่ว่าฝั่งไก่น้องเตอร์นะเพราะว่าเวลาที่ไปไหนเนี่ยมันมีคำถามเยอะๆเปิ้ลจะไม่อยากจะตอบน้อง
ฝากกันน้ำละ ฝาก ครับ โอ้โห โห
อีน้องนี่มาถามทำละอีน้องนี่มาถามทำละโอ้อันลำเหลือ แต่ไอ้ไอ้เดไอ้เดแบบมาขึ้นอันมันกับเจ้า ไม่ใช่ไหม
ยินดีก็ได้ครับ
ดีดีกันนะว่า อ้าวมาต่อค่ะสุมาเตอร์ว่าน้องว่าติดนี้เนี่ยเสาร์ติดมันเป็นวันหยุดแล้วช่วงนี้ฝนมันหนัก
ครับ อ๋อ
แล้วก็เลยว่าจะขับรถขึ้นดอยจะไปแอวดอยอินไปป่าบงเปียง
ครับ
และทีนี้
โอ้
ก็อย่างที่ว่าเนาะ
ครับ
รถมันในปะทะดอหนตางในทะดอ
ครับ
คือน้องไม่อยาก ใช้บริการแต่อยากขับไปได้ก่อเพราะวันนั้นไปทดสอบทดลองแล้ว
อ๋อ ได้ ครับผม
ก็เลยจะมารบกวนถามแถมกำว่า เออ ถ้าเกิดว่าไปป่าโปงเปียงไปมงใหญ่ๆมึนๆจะอันนั้นน่ะ มันจะต้องใจจะได้ครับครับจะได้ใช้เกียร์จะได้อะค่ะ
อ๋อครับหมายถึงว่ารถโฟร์วีลรถออฟโรดเนาะ
แม่นถูกต้อง
ครับผม เอาอู้ง่ายๆว่ารถโฟร์วีลเนี่ยเปิ้ลก็จะมีเกียร์ตั้งแต่ว่า สอง เอช หรือสองล้อความเร็วความเร็วสูงเนาะอู้ง่ายๆนะครับเนาะก็จะใช้ในทางลาดทางปกติที่เราขี่ทางลาดยางทางอย่างทั่วไปเนาะแต่ถ้าเป็น สี่ เอช เนี่ยหรือว่าสี่ล้อความเร็วสูงเนี่ยก็จะเป็นทางสำหรับที่อ่าเป็นทางลูกรังหรือว่าเป็นทางขรุขระหรือว่าถนนลาดยางที่มันเป็นเป็นฝนเป็นอย่างเงี้ยเนาะที่มันลื่นๆนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเป็น สี่ เอช สี่ แอล หรือว่า สี่ ล้อความเร็วต่ำเนี่ยก็จะเป็นรถที่สำหรับอ่าเป็นเกียร์ที่สำหรับเอาไว้ลุยโคลนเป็นทางบุกเบิกออฟโรดชัดเจนเลยตอนนี้ชุดลากกำลังสูงเนาะตัวเนี้ยจะเป็นทางบุกเบิกมากเลยนะครับตอนนี้เนาะครับ
เจ้า และทีนี้เนี่ยเวลาขับไปถ้าเกิดว่าเป็นสถานการณ์ในป่าในดอย
ครับ
ไอ้หันภาพป่าปงเบียงแม่นก่อ
นึกออก <laughs> ครับ
นึกออกแม่นก่อแล้วทีนี้เนี่ยมันแน่นอนว่าอันที่วางวางล้อหนตางที่วางล้อเนาะ
ครับ
มันก็จะเป็นมงบัดเต้ากันแล้วก็บาหันเพราะว่ามันเป็นน้ำชาไทย
แม่น ครับ
มันเป็นชาไทยอยู่ฮะนะมันเป็นขี้โป๊ะอู้ง่ายๆมันเป็นขี้โป๊ะมันเป็นน้ำแล้วทีนี้ถ้าเจอสถานการณ์จะอั้นอ่ะยังแบบมันบัดเต้ากันกามันเอียงกาเงียงล่างง่างกาน้องจะเนี้ยใดเพราะแหมตังนึงอ่ะมันเป็นหน้าผา
<laughs> ครับ ครับ โอ้บ่ยากครับ จริงๆวิธีการใช้ขับเกียร์โฟเนี่ยเขาเบื้องต้นเนี่ยเขาอาจจะบ่ใช่เป็นคนที่ชำนาญอย่างเนาะแต่ขับเป็นเนี่ยคือบ่ชำนาญนี่หมายความว่าเขาบ่ชำนาญเส้นทาง แต่เขาขับเป็นเนี่ยเบื้องต้นเขาต้องดูลายก่อนครับ
เจ้า
ดูลายหมายความว่าดูมงดูเส้นทางดูอย่างว่าเขาจะไปได้กอเนาะเบื้องต้นเขาก็ต้องเลือกเลือกเกียร์ถูก ถ้าเขาไปเห็นมันเป็นลมเป็นโคลนปุ๊บเนี่ยอย่างยกตัวอย่างเช่นเขาไปใส่ สี่ low ความเร็วสูงแล้วปุ๊บเขารู้จะติดลมละ
เจ้า
ข้อสำคัญเลยห้ามเร่งคันเร่งส่งเด็ดขาดเพราะอาจจะทำให้เราติดลมเยอะขึ้นดังนั้นเราก็ต้องจอดอยู่กับที่ใส่เกียร์ว่างเนาะแล้วก็เปลี่ยนมาเป็น
อืม
ซี แอล หรือว่า สี่ สี่ล้อความเร็วต่ำเนี่ยก็จะมีแรงบิดสูง
ค่ะ
แล้วเราก็ค่อยๆปล่อยรถไต่ขึ้นไปเอง โดยเน้นย้ำหนึ่งครั้งว่า
อืม
สี่ เอช กับ สี่ Low นี่เหมือนแนะนำให้เหยียบคันเร่งเด็ดขาดครับ ถ้าล้อฟรีเมื่อใดเนี่ยเกิดอาการติดลมเฮาฮื้อถอยมาตั้งหลักใหม่ แล้วหาลายลายเส้นทางใหม่ที่เราสามารถจะลุยฝ่าฟันนี้ไปได้แถมยัง สี่ Low ที่ใช้ความเร็วต่ำเนี่ยก็จะขี่ลุยน้ำลุยอย่าง แต่ถ้าลุยน้ำเนี่ยบ่แนะนำว่าให้น้ำมันเกินระดับอ่าเพิ่นว่าหม้อกรองเนาะถ้าน้ำเข้าในหม้อกรองหรือว่าเข้าเครื่องยนต์เขาเนี่ยเครื่องยนต์เขาจะพังได้นะครับเสียหายได้เนาะตอนนี้นะครับ
เจ้า และข้อควรระวังเวลาที่เฉพาะแค่น้องอย่างเดียว
อ่า
แล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านถ้าเกิดว่าจะเอารถขึ้นดอยไปลุยแบบโฟร์วิวแบบเอาเต็ม steam เอี่ยมีข้อควรระวังจะได้พ่องเจ้าไอ้เด
โอ้ อันนี้ข้อควรระวังนี่เยอะมากเลยเหมือนเป็นแนะนำเป็นวิธีการใช้ไปในตัวเลยนะครับเนาะการจะใช้ตั้งแต่ สอง เอช เนี่ยไปหา สี่ เอช หรือว่า ซี แอล เนี่ยบอกควรใช้รถหรือว่าเปลี่ยนเกียร์ในเวลาตอนที่รถเข้าโค้งหรือเวลาถอยนะครับแล้วก็ข้อสองก็คือถ้าเราจะเปลี่ยนเป็น
ค่ะ
สอง เอช เนี่ยเป็น สี่ เอช แล้วก็ความเร็วเนี่ยบอกควรเกินร้อยแต่บอกควรเกินร้อยหมายความว่าจะเข้าร้อยเลยก็ไม่ได้กับใจผมหมายความว่าถ้าขี่ความเร็วเกินร้อยหรือว่าจะใกล้ๆร้อยเนี่ยมันจะทำให้เกียร์เนี่ยเสียหายได้เพราะฉะนั้นก็บดีบดีบดีใจใจความเร็วที่ผมบอกเนาะช่วงช่วงการเปลี่ยนเกียร์จาก
อ๋อ
สอง เอช ไป สี่ เอช เนี่ยบดีใจความเร็วในส่วนนี้แล้วก็จะช่วง
เจ้า
สี่ เอช เนี่ยเปลี่ยนไปเป็น ซี แอล เนี่ยเราควรจะจอดรถสนิทถ้าเป็นเกียร์ออโต้เนี่ยควรใช้เกียร์ P เลยไม่ต้องใช้เกียร์
ค่ะ
N นะครับแต่ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาให้ใช้เกียร์ N ได้แล้วก็บิดจาก ซี เอช ไปเป็น C Low ตัวนี้ก็ทำให้เข้าเกียร์ Low ได้นะครับเนาะแล้วก็ถ้า
เจ้า
สี่ Low เนี่ยบอกควรใช้ความเร็วเกิน สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันจะเป็นการบำรุงรักษาชุดเกียร์หมู่ชุดนี้มากกว่าครับเราจะใช้งานได้นานขึ้นเนี่ยคือเป็นการบำรุงรักษาและวิธีการใช้งานง่ายๆครับ
อืม ทุกอย่างก็จะมีวิธีการมีข้อควรระวังแล้วก็การดูแลรักษาพร้อมกับการถนอมรถไปตัวเนาะเจ้าไอเดโอ้มาวันนี้นี่ได้ความรู้หลายอย่างมากว่าแต่ว่าดี
ใช่ครับ
ติดนี้นี่หยุดนี่ไปตังใดก็เจ้า
<laughs> ป่าปูเปียงน่าสนครับ
แบบโรงเรียนนะสดไปกับน้องหมอ ไปลองเส้นหน่อยให้ลองแบบมงหันวันนั้นมงมันนี่ประเท้า
<laughs> ครับ
ทำโมเหียเตอร์อันเดี๋ยวใกล้ถึงวันเดี๋ยวน้องโทรหายเดแหมกำเนอเจ้า
โอ้ ครับผม
วันนี้ขอบคุณช่างเดชจัดนักเจ้า ได้ความรู้เยอะแยะเลย แล้วก็การบำรุงดูแลรักษารถ แล้วก็รวมไปถึงระบบเกียร์ตอย เอาเป็นว่าวันนี้ขอตัวก่อน แล้วเฮาปะกันใหม่เตื้อต่อไปที่หน้านะเจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับผม ครับสวัสดีครับผม
เวลาหมดลงแล้วค่ะสำหรับ อี พี นี้และที่สำคัญที่สุดสำหรับทีมงานช่างของเราก่อนจะปิดแล้วตัวเหมือนกันเจ้า อยากจะบอกคุณผู้ชมนะคะว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหาเมื่อไหร่ นึกถึงอีซูซุศาลาเชียงใหม่กับศูนย์บริการของเฮาอะไรแต่มีช่างผู้ชำนาญงาน มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยรวมไปถึงห้องรับรองลูกค้าอำนวยความสะดวกให้คุณคุณอย่างครบครัน และที่สำคัญราคาบะแปงเจ้าอีซูซุศาลาเชียงใหม่ที่เดียวจบ ครบวงจร พร้อมบริการ หมายเลขโทรศัพท์หมายเลขเดียว คุณผู้ชมสามารถนัดหมายล่วงหน้าได้ทั้ง ห้า สาขา บอกว่าจะเป็นสาขาหน้าโรงเรียนปรินซ์สาขาดอนจันทร์สาขาสันปะตอง สาขาจอมตอง แล้วก็รวมไปถึงสาขาสันทรายตัวเจ้า หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง วันนี้หมดเวลาจริงๆแล้ว ลาไปก่อนแล้วปะกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีเจ้า